สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้มาอยู่ที่ฟาร์มทั้งวันจ้ะ งานก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้งานด้วยนะพี่น้องจ๋า มาดูแกะของเราตรงนี้ปกติจะเป็นแกะน้อยที่เลี้ยงลูก ที่เราเลี้ยงด้วยนมกระป๋อง คือเอาออกแล้วค่ะ เพราะเขาโตแล้วคือไปฝั่งนู้นแล้วเนาะค่ะ ฝั่งนู้นก็คือเหมือนกับจะหย่านม คือมีนมอยู่นิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะไม่กินหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะกินเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาหญ้าให้กิน เอาหัวอาหารให้กินนะพี่น้องจ๋า งานแกะนี้เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือเฉพาะแกะตัวนี้แหละ แกะที่ไม่มีแม่เห็นไหมคะ ที่อยู่ข้างใน แต่ว่าแกะที่เขามีแม่นี้ปล่อยตามทุ่ง เราไม่ได้มีงานอะไรเยอะนอกจากจะไปตรวจตาเฉยๆเนี่ยนะพี่น้อง นี่เขาโตขึ้นเยอะแล้วจะกินหญ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็กินหัวอาหารเนาะค่ะ ในล็อกนี้มีนมนิดหน่อย แต่ว่าอีกล็อกนี้นะไม่มีนมเลยเนาะจ้ะ ล็อกนี้จะมีแต่หัวอาหารแล้วก็หญ้าแล้วก็น้ำพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวสักหน่อยเราก็เอาออกไปปล่อยในทุ่งนาได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า งานแกะถือว่าโอเค ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เนาะค่ะ เดือนพฤษภาเนี่ยก็จะต้องดูแลเรื่องหญ้า หญ้าที่เราจะให้มันยาว เอาเพื่อจะมาตัดจังซี้นะจ้ะ มาตัดเก็บไว้ทำเป็นหญ้าแห้ง หญ้าหมัก หญ้าดองอะไรก็ว่าไป วัวก็เหลือไม่หลายล็อกจ้ะ วัวเหลืออยู่สองสามล็อก เพราะว่าเจ้าของเขามาเอาไปหมดแล้ว ช่วงนี้ก็จะสามารถปล่อยข้างนอกได้แล้ว มันมีหญ้าพอยาวขึ้นให้วัวกินได้นะจ๊ะ เพราะว่าฟาร์มเรารับเลี้ยงเฉพาะช่วงหน้าหนาวที่เอาหญ้าหมักให้วัวน่ะนะจ๊ะพี่น้อง เรารับเลี้ยง แล้วเจ้าของเขาก็จะมาเอากลับไปช่วงหน้าร้อน ใครก็ช่วยไมเคิลได้ตามที่เราทำได้น่ะนะคะ เล็กๆน้อยๆ ถ้าเราไม่มาเขาก็ทำคนเดียวนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยคือชอบให้มาถ้าเรามาได้ เพราะว่ามีเพื่อนคุย มีอะไรทำด้วยกัน ก็เหมือนกับได้อยู่ด้วยกัน แล้วเวลามันผ่านไปเร็วน่ะนะพี่น้องจ๊ะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากตอนนี้ เคลียร์ที่บ้าน แล้วก็ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จ บางวันก็มาที่นี่ บางวันก็ไปช้อปปิ้ง บางวันก็ไปหาจอย โดยประมาณเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าสเปรย์ ก็คือเป็นเครื่องพ่นที่ฆ่าวัชพืชเนาะค่ะ ที่พื้นที่ไม่ใหญ่ เราจะใช้เครื่องนี้ แล้วก็ใช้รถเล็กตัวนั้น ตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็เอาออกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เราก็จะพาไปทุ่งไปดูว่าหญ้ามันจะต้องตัดออกไหม หมายถึงว่าหญ้าที่เป็นวัชพืชนะคะ
Stay with them.
ไมเคิลจะไปดูก่อน อันนั้นจะเป็นแกะ แล้วก็ลูกแกะที่เราปล่อยไว้ตามทุ่ง คิดถึงลูกอยู่จ้ะ ถ้าเห็นลูกแกะนี่เมลีก็คงจะชอบมากๆเลย ไมเคิลเขาเขินพี่น้อง <laughs> ใส่หยอกเพิ่นน่ะนะ โอ้ my lovely husband เพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นว่าไม่ใช่หรอก แบบ แต่ว่าใช่ เธอนั่นน่ารัก ใส่ว่าเนาะ แซวเพิ่น ว่าได้มีสีสันพี่น้องจ๋า นั่นล่ะจ้ะ ก็ตามนั่นล่ะ พอมาทำงานก็ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับทรายเนาะจ้ะ ส่วนงานแบบนี้นะเขาไม่ได้จ่ายทรายนะ มาสำหรับที่ทรายมาแบบนี้คือมาเป็นเพื่อนสามี ทำงานช่วยสามี แต่ว่าถ้าเป็นงานแบบว่ามาทำจริงๆ ทำนั่นทำนี่จริงจังเนี่ยก็คือจ่ายเป็นชั่วโมงนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ข้าวก็ออกรวงแล้ว ข้าวบาเล่ข้าวสาลี นี่แหละจ้ะ ตรงนี้เนาะค่ะ เป็นพื้นที่ปีนี้นะจะไม่ได้ปลูกอะไร ประมาณ 3 ปีมั้ง คือเป็นที่แบบว่ารัฐบาลจ่ายให้ หมายถึงค่าชดเชย ไม่ได้ปลูกอะไร แต่เราจะดูแลเนาะค่ะ ฝั่งทางนู้นน่ะเขาเรียกว่า crop for animal ไหมพวก bird พวกนก พวกอะไรนะจ๊ะเนาะ ฝั่งทางนู้นนะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ว่าง เราพ่อไมค์เข้ามาดูว่าจะตัดออกอีกไหม เขาเรียกท็อปปิ้งเห็นไหมคะ คือตัดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ หมายถึงตัดแล้วก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรลงไปแบบนี้พ่อไมค์เข้ามาดูหญ้าที่สำคัญเลยหญ้าที่เราแบบว่ากำจัดยากมากที่สุดก็คือ black grass พี่น้องคะ black grass นี่เป็นหญ้าดำนะเขาเอิ้น black grass เห็นไหมนี่นี่ตัวนี้นะไมเคิลบอกอุ้ยกำจัดยากมากเลย เขาจะต้องมาตัดออกก่อนที่มันจะกระจาย ก่อนที่มันจะแก่มั้งใส่กระจำบ่ได้ไมเคิลเขาก็มาดูเขาดูละเอียดมากเลยไมเคิลจับดูมองเขาบอกโอ้คงจะได้ตัดแล้วล่ะไมเคิลว่าต้องตัดอีกเขาเรียกท็อปปิ้งเนี่ยนะคะ พี่น้องท็อปปิ้งแต่ก็มีความสุขที่ได้มาฟาร์มนี่พี่น้องไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ไม่อยากมามีเวลานี่อยากมา แต่เสียทีต้องขับรถมาไกล ประมาณ 25 นาทีจังซี้นะจ้ะพี่น้องคะนี่ละแบบมีความสุขได้มาอยู่ คนไม่เยอะแล้วก็เห็นธรรมชาติ แล้วก็มีอยู่กับสามีจังซี้นะช่วยเล็กๆน้อยๆนี่แหละจับนั่นจับนี่ให้เพิ่นเราก็เลยกลับมาตรงที่ฟาร์มเพื่อจะมาต่อเอาเครื่องตัดหญ้าเพราะไปสำรวจแล้วว่าไมเคิลบอกว่าจะต้องตัดนะเพื่อมาต่อเอาเครื่องตัด เอาลงไปตัดอีกทีนะจ๊ะเขาก็จะต่อใส่แทรกเตอร์ก็จะมีที่ต่อของเขานะคะให้มันทำงานเชื่อมกันนะคะต่อนั่นต่อนี่หลายอย่างไมเคิลเขาทำงานนานพี่น้องคะเขารู้จักหมดแล้วทุกอย่างเนาะค่ะเป็นทุกอย่างใช่ว่าไมเคิลนะ <laughs> เป็นทั้งสัตวแพทย์เนาะค่ะเป็นทั้งวิศวกรรม วิศวกรเป็นทั้งเกษตรกรรม เกษตรกรก็ว่าไปเนาะเพิ่นหัวว่าซั่นทรายพูด <laughs> พอได้หยอกได้หัวนะจ๊ะจริงๆเขาเป็นทุกอย่างพี่น้องคะงานที่ฟาร์มนี่รู้หมดรู้หมดเนาะค่ะเขาจะมีช่วงๆเป็นช่วงๆงานของเขา ช่วงนี้ก็ดูแลพื้นที่ทั่ว ๆ ไปจ้ะแล้วก็เราก็ออกตอนเช้าก็จะออกตรวจแกะกับแม่แกะที่ปล่อยไว้ทุ่งเนาะค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้จ้ะบางครั้งมันก็จะมีแกะน้อยไปติดจังซี้นะจ๊ะตามนั่นตามนี่หรือแม่แกะเป็นอะไรไม่มีเขาเรียกว่าเป็น mastitis คือนมอักเสบไหมนู่นนี่เนี่ยคือตรวจนั่นแหละตอนเช้ามาเขาจะไปตรวจเขาเรียก livestock นะคะตรวจนี่ตัดแล้วค่ะ ตัดเนาะค่ะ ไมเคิลบอกว่าจะต้องตัดแล้วแต่สไตล์ของคุณว่าจะตัดยังไงก่อนพี่น้อง เห็นไหม ธรรมชาติมีให้ชมแบบว่าเยอะมาก นั่นคือทรายเรียกว่ากระต่าย แต่มันจะตัวใหญ่ๆ ไมเคิลไม่ใช่ rabbit ไมเคิลบอกว่า hare มันต่างกันยังไงพี่น้อง ทรายก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละเหมือนแบบมีกระต่ายมีนกแล้วค่ะ ให้ดู นั่งชมบรรยากาศมันไม่ร้อนเปรี้ยงๆนะคะ นี่คือมันแบบพอดีพอดีจ้ะ ถ้าออกไปข้างนอกจากแทรกเตอร์นี่ค่อนข้างจะหนาว เพราะว่ามันลมวันนี้ ไมเคิลเขาจะตัดตามขอบก่อนเนาะค่ะ หมายถึงอ้อมอ้อมอ้อมเป็นขอบซะก่อน ตัดไปตัดมาก็จะต้องดูเครื่องด้วยเนาะค่ะ เครื่องเขาชำนาญแล้วไมเคิลเขาจะดู อย่าปล่อยไว้นาน ถ้าหมายถึงว่าถ้ามันร้อนนานๆ มันเกิดไฟได้นะ อันนี้เครื่องมันจะขึ้นสีแดงร้อน เราต้องมาเป่า ไมเคิลว่ามันอุดมันตันนะคะ เป่าทำความสะอาดออกตามแผ่นกรองแผ่นนั้น แล้วหยุดสักพักมันก็จะปกติ แล้วก็ทำต่อนะพี่น้องคะ อันนี้วันนี้ตัดอยู่นี่ประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงเนาะ ก็หยุดประมาณสองครั้งหรือสามครั้งนี่แหละ หยุดทำแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ซึ่งจะต้องระมัดระวัง ไมเคิลเขาว่าเขาทำเขาจนชินแล้วค่ะ อย่าปล่อยแบบว่าถ้าปล่อยไว้นานเหมือนทรายว่าปล่อยไว้มันก็เกิดไฟได้ มันร้อนน่ะนะจ๊ะเนาะ นี่แหละเขาก็จะเป่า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  แล้วก็นั่งพักสักครู่ก็ทำงานต่อได้เนาะค่ะ หลังจากไมเคิลเขาตัดแบบรอบๆ แล้วเขาจะตัดตรงกลาง สไตล์การตัดแล้วแต่นะพี่น้อง <laughs> เขาก็คงจะเลือกว่าสไตล์ไหนตัดง่ายเนาะ ตัดขอบไปแล้วแล้วก็ตัดตรงกลางกลับไปกลับมาพี่น้อง แบบนี้จ้ะ เป็นการตัดหญ้าที่ไม่ได้เอานะคะ ไม่ได้ใช้หญ้า ก็คือตัดออกแบบนี้ เขาเรียกท็อปปิ้ง ก็คือให้มันเป็นแบบว่า ในส่วนที่เราไม่ต้องการเห็นไหมคะ เขาตัดทิ้ง แล้วก็มันก็จะเป็นปุ๋ยแบบนี้ เขาจะไม่ทำอะไรนะในพื้นที่นี้ 3 ปีจ้ะ รัฐบาลจ่ายให้เนาะจ้ะ พี่น้องคะ ที่เป็นเหมือนให้เป็นอาหารนกเป็นอะไรเนาะ เขาจะปลูกอยู่ปลายๆ นาจ้ะ ของที่ตัวนี้แหละ ปลูกให้เป็นอาหารนก พี่น้องจ๋า วันนี้ก็เพลิดเพลินไปกับการมาทำงานกับสามีพี่น้อง ดีดี อยากมาทุกวันนั่นแหละ แต่ว่ามันมาไม่ได้ด้วยหลายๆ อย่างพี่น้องจ๋า มาทุกวันทุกวันก็ ถ้าเราไม่ได้ทำงานมันก็อะไร เราเขาเรียกว่าเสียค่าน้ำมัน เพราะมันไกลพอสมควรเนาะ แล้วมีบางวันที่ทรายจะต้องช้อปปิ้งทำความสะอาดบ้าน นู่นนี่นั่น ช่วงนี้ก็เคลียร์ของคุณย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เคลียร์เนาะจ้ะ ไปแล้วค่ะ วันนี้เอาวิดีโอที่ฟาร์มมาฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย